สวัสดีครับผม วันนี้มงกี้กะศรีมอยชาแนล จะพามาแอว สถานที่ลึกลับนะครับ ก็คือวัดอโศก กับวัด ช้างค้ำนะครับ อยู่ที่เชียงแสนนะครับ จังหวัดเชียงราย กรมศิลป์ก็มาทำมาอย่างไว้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่วัดแห่งเนี้ย ถ้าบ่สังเกตดีๆจะบ่หัน จะขับรถไกลไปไกลไหมจะบ่หันนะครับ เพราะทางเข้ามันลึกลับมาก มีความมอยเตรูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแอว มาเลยครับ สองวัดนี้บริเวณวัดจะติดกันนะครับ แต่หน้าวัดเนี่ยจะบ่มีติดถนน นะครับ จะมีหมู่บ้านรายรอบล้อมรอบไปหมดเลย ทางเข้า มีที่ครับ มีแค่เนี้ย ชีวิตผมจะปลอดภัยกว่านี้ เฮ้ย น่ากลัว โดยมาเลยครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นวัดอโศก นะครับ แต่ป้ายหายไปแล้ว ป้ายหายไปแล้วอ่ะ ป้ายหายไปไหนอ่ะ บริเวณวัดก็จะเป็นปรักหักพังนี้นะครับ เปิ่นกับบูรณะได้ ระดับหนึ่ง อ่าผมหันวัด วัดช้างค้ำแล้ว ลงตังใดเอ่ย ลงตังนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นวัดอโศกนะครับ เพราะว่า วัดปุ้นมีจ้าง อยู่เป็นฐานของพระเจดีย์นะครับ แต่วัดนี้บ่มี ต้องไปวัดอโศก วัดปุ้นมีจ้างแล้วก็ต้องไปวัดช้างค้ำแน่นอน วัดนี้ไปวัดช้างค้ำมาได้ ต้องไปวัดอโศกเท่านั้น เพราะมีอยู่สองวัด วัดอโศกน่าจะใหญ่กว่านะครับ เพราะมี ฐานเชื่อมระหว่าง อุโบสถอยู่สองหลัง เนี่ยจะมีหมู่บ้าน มีบ้านของเจ้าบ้านนะครับ มาปิด มาปิด มาล้อมรอบหมดเลยนะครับ เข้าไม่ได้ละ เข้าได้ตังขั้นตังเดียว บ่มีตังเข้าที่สำหรับเป็นรถยนต์นี่บ่มีละ ถ้าบ่สังเกตจะบ่ปะนะครับ อันนี้เป็นวัดช้างค้ำ นะ อันนี้เป็นวัดเก่าของ ที่อยู่ใน อ่า อำเภอเชียงแสนนะครับ หันแล้วครับ สำหรับศิลปะสำหรับ อะอย่างอื่นๆผมก็บ่เคยรู้เรื่องเหมือนกันนะครับ วันนี้แค่ปามาแอ่วบ่ได้ ว่า ว่าบริเวณวัดเนี่ย ก็กว้างขวางอยู่แต่ว่า บ่มีตังเข้า มีตังเข้าน้อยเดียว ขออภัยครับผม มีตังเข้าน้อยเดียว นะครับ ถูกปิดล้อมด้วยหมู่บ้านหมดแล้ว แตกต่างจากที่อื่นๆวัดอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นวัดอื่นๆนี่ จะติดถนนจะเข้าได้ง่ายนะครับ วันนี้เต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ